ลุงเบิ้มครับอย่างนี้ เอฟ สิบหก นะสามารถปลูกได้สามรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ได้ได้ดีด้วย เพราะว่าเพราะว่ามันเขาเรียกว่าเป็นพันธุ์ที่ใช้ปริมาณน้ำน้อย
อืมได้ดีด้วยนะครับ
เหมาะสำหรับที่กันดารแห้งแล้งอะไรประมาณที่ว่ามันสามารถจะจะอยู่ในธรรมชาติได้โดยที่เราไม่ต้องไปปรุงแต่งเขาเยอะ
อืม ครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอวังสมบูรณ์นะฮะจังหวัดสระแก้ววันนี้มาดูแปลงข้าวโพดที่สามารถปลูกได้สามรุ่นต่อหนึ่งปีเลยนะครับนี่ฮะเจ้าของแปลงลุงเบิ้มครับไปหาเขากันดีกว่าครับลุงเบิ้มครับลุงเบิ้มเนี่ยเริ่มปลูกข้าวโพดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสักยี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้ว
โอ้ยี่สิบกว่าปีแล้วใช่ไหมครับตัวนี้ของลุงเบิ้มพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ยี่สิบห้าไร่
ยี่สิบห้าไร่ใช่ไหมครับรุ่นฝนปีนี้ของจังหวัดสระแก้วลุงเบิ้มเลือกใช้ปลูกพันธุ์ไหนครับ
ก็พันธุ์ เอฟ สิบหก ของ ซี พี นี่แหละ เซลล์ก็เอาพันธุ์มาทดลองปลูกดู
ครับ
ก็เห็นว่าผลผลิตมันดี จุดเด่นของมันหนึ่งทนแล้งสองออกดอกเร็ว
อืม ครับ
เพราะว่าการที่ออกดอกเร็วการใช้น้ำการใช้อะไรต่างๆมันก็จะได้เปรียบเขาและสามก็คือผลผลิตที่ได้เท่าที่ทดสอบมาก็เป็นที่พอใจ
ครับ ครับ
ว่าจากที่เคยทำยี่สิบห้าไร่เคยได้ข้าวโพดสูงสุดอยู่ที่สามสิบสามตัน
ลุงเบิ้มครับอย่างนี้ เอฟ สิบหก นะสามารถปลูกได้สามรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ได้ได้ดีด้วย เพราะว่าเพราะว่ามันเขาเรียกว่าเป็นพันธุ์ที่ใช้ปริมาณน้ำน้อยเหมาะสำหรับที่กันดารแห้งแล้งอะไรประมาณที่ว่ามันสามารถจะจะอยู่ในธรรมชาติได้โดยที่เราไม่ต้องไปปรุงแต่งเขาเยอะ
อืมได้ดีด้วยนะครับ อืม ครับ ฝักของตัวข้าวโพด เอฟ สิบหก เป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ฝักใหญ่น้ำหนักดีสีสวยตามที่เขาโฆษณาข้างถุงเลย
อืม ครับ
นะ
น้ำหนักต่อฝักเยอะๆไหมครับ
เป็นที่น่าพอใจก็อยู่ที่ประมาณฝักละ สามถึงสี่ ขีดโดยเฉลี่ยก็ประมาณหนึ่งกิโลขึ้นไปแต่ไม่เกินหนึ่งกิโลสองขีดประมาณนี้ในในืน้ำหนักของฝักสามฝักนะ
อืม ครับ อ ม ครับแปลงนี้ของลุงเบิ้มนะใช้ปุ๋ยสูตรอะไรของ ซี พี ครับ
ของสิบหก แปด แปดรองพื้นไร่ละยี่สิบกิโล
ครับ
แล้วก็มีช่วงหนอนแมลงมารบกวนก็จะมีช่วงที่กำจัดหนอนนี่เขาก็เอาอาหารเสริมของ
ครับ
ซี พี นะอ่าเล็กๆอ่าใช่ใช่
เป็นซี พี รูทดีนะครับ อืม
ก็เอามาให้ฉีดเพื่อว่าจะได้ไปบำรุงยอด
ครับ
และไปช่วยเสริมราก
ผลลัพธ์ที่ลุงเบิ้มได้เห็นก็คือการแตกรากที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใบ อ่าใบเขียวขึ้น
ใบที่เขียวขึ้นครับ
อ่าเจริญเติบโตดีขึ้น
ครับผมลุงเบิ้มครับนอกจากตัวปุ๋ยสูตรสิบหกแปดแปดแล้วลุงเบิ้มได้ใช้ปุ๋ยสูตรอื่นด้วยไหมครับ
ก็เขาเรียกว่าปุ๋ยปะหน้าในช่วงที่ก่อนจะออกดอกอายุข้าวโพดประมาณสี่สิบวัน
ครับผมสี่สิบวัน
ไม่เกินไม่เกินสี่สิบวันนะเพราะว่าข้าวโพดนี่มันจะออกมีความพิเศษของเขาคือออกดอกเร็วแค่สี่สิบห้าวัน
อืม อืม
พันธุ์ทั่วไปจะออกอยู่ที่ห้าสิบห้าวันถึงหกสิบวัน
อืมครับ
คราวนี้ก็เราจะต้องให้ปุ๋ยตรงนี้ประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบวันต่อไร่อันนี้เราใช้แค่ยี่สิบกิโลของ ซี พี
ปุ๋ยรอบสองนะครับลุงเบิ้มลุงเบิ้มใช้ปุ๋ยสูตรอะไรครับ
ยูเรียของ ซี พี
อ๋อรอบสองนะอายุประมาณสามสิบห้าวันถึงสี่สิบวันลุงเบิ้มใช้ตัวยูเรียของหมอดินใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ปกติก็จะใช้ประมาณยี่สิบห้ากิโล
หลังจากลุงเบิ้มได้ลองใช้ในตัวของผลิตภัณฑ์ของ ซี พี มานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพันธุ์ข้าวโพดตัวปุ๋ยนะครับแล้วก็ตัว ซี พี Root ดีลุงเบิ้มคิดว่าลุงเบิ้มจะเลือกใช้ในส่วนของข้าวโพดรุ่นต่อไปไหมครับ
ก็คิดว่ายังจะใช้ต่ออยู่เพราะว่าเท่าที่เราเห็นนี่นะผลผลิตในปัจจุบันเนี่ยนะก็จะเป็นที่พอใจอยู่ลักษณะตอนนี้อายุข้าวโพดประมาณสองเดือนนี่นะแล้วอยู่ในลักษณะที่ว่าความสมบูรณ์ประมาณนี้แล้วผลผลิตก็เชื่อว่าน่าจะได้ดีก็คิดว่าน่าจะต้องใช้ของ
ครับ อืม
ซี พี ต่อไป
สำหรับวันนี้นะครับข้อมูลแน่นมากเลยนะครับที่ลุงเบิ้มได้ถ่ายทอดให้กับเราในวันนี้นะครับต้องขอบคุณลุงเบิ้มมากนะครับที่ได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ สำหรับเกษตรกรที่สนใจนะครับพันธุ์ข้าวโพดหรือปุ๋ยของเราทาง ซี พี นะครับสามารถติดต่อได้ทางตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับทั่วประเทศวันนี้ผมและลุงเบิ้มขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ